นักเทิง เทิง
เฮากับบ่จื้อเพิ่นใหม่เจ้าของเด้
นี่ก็แม่น่ะ
แม่นบ่ โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องลาตี้อีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะมาเก็บไม้พี่น้องแต่เช้าๆเนาะ ตั้งแต่หกโมงครึ่งพี่น้องแต่ว่ามาส่วนปะบนนะถ้าเพิ่นเกลือเป็ดเกลือไก่เพิ่นพี่น้องเพราะว่าน้องลาตี้บ่มีหมู่มาเนาะ <laughs> บ่กล้ามาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย อ่ามองเพิ่นจูดหั้นนะเก็บแล้วพี่น้องตอนเก็บนะบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ แบบฮ้อนแห้งดีพี่น้องบ่ไหวอยากเก็บไม้ก่อนเนาะมือประมาณนี้เลย ดำหมดเลยพี่น้องตอนมากันเนาะ เก็บไม่เท่าแล้วก็ปลาบนเนาะมามื้อนี้มานำกันอัดสามมาพี่น้องน้องลาตี้เก็บได้รถหนึ่งแหละ เก็บอันไม้ดำหั่นนะจูดพี่น้องว่าเด้อ ไม่เท่าเพิ่นก็เก็บเป็นเก็บพี่น้องเพิ่นมาผู้เดียวเพิ่น น้องลาตี้กับบ่ไหวให้พี่น้องเมื่อยเมื่อยเนาะลอยเบิดแหละบ่ได้กินข้าวมาหั่นนะ บ่ได้กินข้าวเช้ามาเนาะถ้าว่ากินข้าวเช้าบัดมันยังสวยมันแดดร้อนมาแล้วเฮ็ดเวียกบ่ได้มัน <laughs> ย้านเฮ็ดบ่ได้ก็เลยมาแต่เช้านี่ ได้รถหนึ่งแล้วพี่น้องไม้อันที่ว่าเก็บอิหยังหั้นนะ ถ้าเบิ่งว่า อ่าไผสิแก่ให้เนาะไอ้ธงเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นบ่ว่างหั้นนะกะประมาณว่าผัวไอ้ดวงเพิ่นเนาะเพิ่นมาอยู่พี่น้อง หาให้เพิ่นแก่แล้วก็เอามือเฮือนพุ่นแหละ แล้วก็ใส่น้ำมันให้เพิ่นเนาะพี่น้องค่ารถไถเพิ่นก็หกสิบพันกีบ โดยถ้าว่าไอ้ธงมาแก่ให้ก็ทั้งพระบนเพิ่นให้ค่าน้ำมันแบบเพิ่นแก่นะพี่น้องสาวพันเนาะเพิ่นก็ บ่ไหวแฮงอันนี้พี่น้องก็เลยมานั่งอยู่นี่ก่อนเนาะ นั่งอยู่ห่มพี่อยู่นอกบ่มีห่มเลยอยู่ป่า มันฮ้อน แบบบ่ได้กินข้าวมาบ่จักเมื่อยแห้งแบบดึงแล้วแล้วบ่ไหวเลยบัดนี้ แบบเฮ็ดต่อบ่ได้ก็เลยนั่งพักก่อนว่ามีแต่แม่เฒ่าเพิ่นกับป้าบนเพิ่นเนาะป้าบนกับป้าพี่น้องตัดเป็นตัด น้องลาตี้บ่ได้เอาผ้าแล้วก็บ่ได้เอาอิหยังมามีแต่ดึงเอาเนาะแบบตุบที่ว่าเพิ่นจูดไว้อ่าเพิ่นจูดไว้ตอนแรงวานนี่แหละตอนประมาณห้าโมงเนาะเพิ่นจูดนี่ แบบถ้าว่าจูดยามเว้นน่ะย่านมันปลิวใส่เฮือนคนพี่น้องมันไกลเฮือนคนแน่เนาะ โดยก็มาเก็บได้รถหนึ่งพี่น้องอันนี้อันนี้ฮะคาบเศร้าเนาะถือว่าไวกว่าสุดก่อนมือก่อนนั้นสิได้น้อยกว่านี้เพราะว่าจนฮอดสิบเอ็ดโมงจังได้รถหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นบ่อยากมีไม้ปานใดเพิ่นจูดหน่อยแต่ว่าอันนี้ก็ให้แห้งเฮาบ่ไหว <laughs> ได้รถหนึ่งก็พอแล้วพี่น้องเลยเนาะที่กลัวบ่ได้ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงพี่น้องได้พื้นรถหนึ่ง <laughs> แต่ว่ายังบ่ทันแก่เนาะพังเบิ่งก่อนว่าไผสิแก่โดยเดี๋ยวน้องลาตี้ก็สิพาเบิ่งพี่น้องพาไปเลาะเบิ่งอันที่ว่าน้องลาตี้เก็บได้เนาะ ย้ายไว้อยู่พี่น้องเลย <laughs> โดยเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง โดยพี่น้องเนาะ ไปบัดนี้เนาะสิพาไปเบิ่งงานพื้นที่ว่าน้องราตรีเก็บพี่น้องว่าได้ซำใด อ้ามื้อนี้คือมาอากาศแดดแดดพี่น้องยังเช้าอยู่เนาะ อ้า <laughs> บ่ไหวอีหลีพี่น้องเมื่อยเมื่อยเนาะใครแต่ว่าได้พื้นล่ะ เฮาบ่ได้กินข้าวมาเมื่อย ถึงแท้ก็เก็บพื้นมันก็บ่ได้เมื่อยดอกเนาะ เฮาบ่ได้ตัดหั้นนะเฮาเก็บเอาแต่ว่าอันนี้พัดเมื่อย เขาเจ้าจูดไว้พี่น้องเนาะแบบนั้นแหละจูดไว้แต่ยามแลงหั้นนะ บัดตอนเช้ามาแล้วมันก็ดับบัดนี้ โดนใหญ่อีหยังก็มีเนาะแต่ว่าเอาบ่ไหวพี่น้องเด้ประมาณนี้แหละ แบบไผ่มันมอนเบิดแล้ว อ่าเบื้องนั่นนะไผ่ยังบ่ทันมอนมันสิมีควันไผ่อยู่ ก็บ่เก็บเนาะหมองนะ แม่เฒ่าเพิ่นก็บอกเพิ่นอยู่ระวังเนาะเพราะว่าบางทีเพิ่นบ่เห็นหั้นนะ แบบเขาเจ้าจูดไว้แล้วมันเฮาบ่อยากเห็นปานใด แบบนี้แหละพี่น้องปะบนเพิ่นนี่ให้สิได้หลายบ่จัก <laughs> ได้สองโหลดบ่จัก เป็นเก็บไว้ได้พี่น้องเอ้ย อืม จูดแบบนี้แหละเนาะ แม่เฒ่าเพิ่นกาจักได้ซำใด มานำกัน อันนี้กำพื้นน้องราตรีเนาะพี่น้องดำๆแบบนี้แหละยายไว้อยู่ เด้ มีแต่ไม้แบบนี้ กะด้นบ่ใหญ่ปานใดเนาะแฮงเฮาบ่ถึงเอาแบบบ่ซ้ำนี่แหละ จูดไว้นั่นแหละพี่น้องมองมันกุดๆหั้นนะเฮาก็ไปหาเก็บเอาเนาะ แบบมันจูดใหม่บ่เบิดหั้นนะพี่น้อง เพิ่นก็จูดอีหยังเบิดแล้วเพิ่นก็อยากปรับหน้าดินใหม่เนาะเจ้าของดินเพิ่นแบบเพิ่นก็ให้คนมาเอามาเก็บเอาอยากได้ก็ ทางในแบบนี้เลย มาเก็บแบบไปดังไผ่หรือว่าอิหยังก็ได้พี่น้องหากว่าแบบเป็นถ่านอิหยังมันบ่อยากมีเนาะมันบ่มีไม้ใหญ่ เด้ อันนี้ก็แม่นเนาะยายไว้ <laughs> มีแต่ไม้อันนี้ ดำๆแบบนี้แหละพี่น้องบ่ได้เป็นตาเอาเลยเนาะมือหน้าตา อาบน้ำใหม่เมื่อแล้วกะ <laughs> พอบนเพิ่นก็เก็บเบื้องนั่นพี่น้องเอ้ยหลายเติบเนาะเพิ่นก็ได้ เพิ่นดึงเลื่อยนำน้องราตรีผัด บ่ได้อันดึงเลื่อย มีแต่เอามืออันนั้นเอา เอามือเก็บเอาเนาะ อันนี้ก็แม่นยายไปหมองละหน่อยหมองละหน่อย ยายไป ไม่เท่ามันก็เก็บพี่น้องจักได้ซำใดว่าติโต ดึงถื่นดึงถื่นอยู่เนาะผู้เดียว <laughs> อ่าสบายดีไหมเฒ่าเด้อ ว่าติโตคือมาเอาใหญ่แท้นะ
เอาไปที่ได้
ไหวอยู่บ่ โดย กระบวนกาพวกพี่น้องดึงผู้เดียวอยู่สบายดีเด้อทางนั้น <laughs> ว่าติโต
บอกว่าบ่ไหวแล้วป้าหันแหละไหมคะ
อืม ปาไปหันแล้วบัดขึ้นรถไถกับอันเพิ่นเอาขึ้นให้ดอกบ่ออกมากะยะ เมื่อยแห้งอีหลีเฮานะ <laughs> เฮาบ่ไหวเลย
บ่ไหวกันแหละ
อืม บ่บนเพิ่นก็ยังบ่ได้กินข้าวมาซ้ำบ่จ๊ะ
ยัง
อืม
แล้วเอาข้าวมาปั้นไปใช้ได้กินแล้วกัน
โหพี่น้อง เพิ่นเอารถใหญ่เติบได้เพิ่นนะ
ที่มาสู่แต่เช้า
อืมเฮามาแต่เช้าๆมาสวยก็ยังบ่ทันคนว่ะ มาแต่เช้าๆบ่ได้กินข้าวเลย <laughs> อืม ไม้ใหญ่ๆก็มีหากว่าตัดเอาแต่ว่าอันนี้เฮาบ่อยากอันนั้นเนาะเหนื่อย
มันยังไงก็ได้ตัดเอามันบ่ขาด
อืม
เออมันจะขาด
มันมันบ่ขาดเฮาต้องได้ตัดเอา
มันขาดเขาเลยบอกเอา
มันขาดเครื่องขาดกลางอยู่แค่นี้อันนี้มันบ่ขาดแล้วก็ตัดเอา
อืม แบบนี้แบบนี้ก็อันนั้นแล้ว
น้องตีได้
เออ
อันนี้แหละมันของ
ด้นยาวเฮาก็มีสามด้นบ่จ้ะ น้อยยังตัดเอาเมื่อย บ่ไหวแล้ว <laughs> เมื่อยเมื่อย โอ้
ป้ากับเมื่อยคือกันเนาะ
ของประบนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
บ่อยากไหวเลยนะ
อีหลีแหละมันแดดเนี่ย ข้าวก็บ่ได้กินเนาะ เบิ่งเขาสิลองเอาเลื่อยไม้เท้าดึงก่อนว่าดึงได้บ่
ได้อยู่
ดึงให้มันขาดก่อนพี่น้องเอ้ย ดำเบิดตีนมือกันเนาะ
เอาเท่าได้ไหมคะ
ได้เลย
โอ้ยบ่ว่าไม่เท้าเขายืมกันเลื่อย
ไปจ้าตอนนี้
มาโลดมีตีนจะตัด
จ้าเรา
ให้พี่น้องมาก่อน
อ่าต้อง
ได้อยู่บ่
ไปจ้าดี มันยากมันดี
เออ
น้อยเลย
เออ
บ่เคยดึงเลื่อยด้ามเดียว
หันได้เหนื่อยป้าหันเด้
มันน่ะ
อืม
มันบ่ได้บ่บน
นี่เคยได้มาแต่เก่าก็ได้เคยเคยเลยเขาเดินนี้อะไร
บ่ได้ละ
อืมเคยเคยเลยไป
เอานี่เอา
มันเบาๆจังได๋ก็บ่ฮู้
โหค่าดึก
บ่บนเอาน้ำกินมาอยู่บ่จ้ะนะ
ไม่เท่าเด้
เออในรถเฮาน่ะ
อืมนี่
ไปหาน้ำกินเบิด
เหนื่อยแท้
แล้วก็โรงงานน้ำกับท่านได้เปิด
เบาเลยบ่บน
เรา
เจ้าอันมาส่งก่อนข่อยก็มาก่อนแล้ว
เราเป็นร้อนมา
มันยาวโพดมันเอาขึ้นรถไถบ่ได้ตัดซะ
นัดเครื่อง
เธอก็ให้เขา โอ้ยมันที่ได้หมดเลย
ได้อยู่บ่
ได้
ค่อยเก็บ
ญาติก็ได้คืน นี่ได้น้ำนี่ มากินอยู่พี่เด้อ
โอ้ เมื่อยเมื่อยเมื่อย
ป้าจับบ่ไปหา
เบิ่งสิลองตัดเบิ่งได้อยู่บ่
ห้าฮะ
บ่มีแห้งเลย <laughs> ลอยเบิดเลยบัดนี้
โอ้ยนี่จ้าอันนี้ขาด
โอ้ อันบ่ขาดไหมคะ ยังไม่ขุด
รสชาติดีแห้ง
โอ้ยบ่มีแห้งเลยนะ เบิดแห้งบาดเดียว
ไม่ใช่เอาเพิ่ม
ว้าวแม่ตู้ค้ำเก่ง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 
ไปเอิ้นมันใหญ่ดิ
แล้วยังเก็บพื้นได้เฉย ยังขยันอยู่แม่ตู้ค้ำนี่ที่เราอยากได้ผัว
นี่ได้ผัวใหม่เหรอ
อือ
แล้วแหละ
ที่เรายังอยากได้ผัวเพราะมาช่อยตีนช่อยมือแล้วว่ะ
โอ้ยพอได้คนค้าก็เอาดอก
เออห่านเขาได้คนผ้าก็เอาแล้วว่ะโอ้
เย้
เก่งได้แม่ตู้ค้ำ
คนค้าเขาก็เอาดอกว่าจะได้เฮง โอ้ย คุณเท่าพอได้ผู้ค้า
หาถามพวกเซเฟอร์โหลดสิบ่ให้แม่ตู้ค้ำนี่
ปลาบดมันบ่ขาดซ้ำ
อ้าว ว้าว
โอ้ย
ตัดมาตั้งแต่เท่าไรปีเลย
เมื่อยลิ เมื่อยเมื่อย
มาตัดมือนี่บ่ขาดก็คือบ่ว่าซะแล้วเนาะ
อยากกินข้าวนี่แหละ
แต่ก้าวห้าเฮง เต็กละมาเทิงตัด เทิงถูกไทล่อมา
สุกรอก็เมื่อยเนาะ
เออ
ขอบคุณเลย
เรื่อยก็เข้าอยู่ว่าคนอีนี่
ข้าว เดี๋ยวจะไปซื้อน้ำเย็นมากิน
อืม ดีดี
เติมพลังเติมพลังด้วยน้ำเย็นบริกินข้าวมันเป็นไง
ดีนะ นี่ไอ้
สิบอกแล้วว่าไปสิมาหลักคืนเฮาเนาะ
นี่ไอ้
ไปเราอีกทาง
ห้อง
แนมให้เฮาหน่อยเด้อ
เออ
เก็บเมื่อยพอน้ำปั้นนี่น้ำของเธอ
แม่นอยู่แล้ว
นี่นะ
นะ
เดินมาทึมมาขับรถไฟให้แน่
เออ
ยันอันนั้นยันพอห้ามบ่มาง่าย เขายังลงตลาด
เมื่อนั้นก็ได้ทีแล้วมาเติมพลังให้
เติมพลัง
พอมีแห้งได้
อัน
พอมีแห้งพอได้พื้นกินรถ
อันที่เขาลดน้องทงควรกับท่านได้ตื่นนอนได้ตอนนี้
อืม
อันไปหาเบาทึมมาครับให้แน่ว่าน้องแสลมหันเด้อสารตีเด้อ
โอ้ยมันยาวโพด โดย
มันสิมันสิได้หลายเที่ยว
ผู้ไม่เท้าข้ามเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ ตัดเป็นตัดเลย <laughs> สู้ๆเด้อ เฮาก็บ่ไหวแล้วไม่เท้าเอ้ย บ่ไหวแล้ว บ่คือมื้อนั้นเลยดึงสอยเจ้าคักๆ <laughs> กินข้าวมาได้มื้อนะ
เดี๋ยว มีท่านกินข้าว
มื้อนี้บ่ได้กินข้าวบ่อยากไหวปานใดมื้อนี้ แต่แท้ก็เฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเมื่อยๆหน่อยหนึ่งเนาะมันล้า
คืนมาตัดคืนอยู่ช่วงงานค่ะ
ลอยไปเลย แม่เฒ่าเพิ่นก็เก็บพี่น้องเนาะมามานำกันอยากมาเพิ่นก็ได้ทั้งจูดถ่าน จูดใหม่แล้วบ่แม่เฒ่าถ่านอยู่เพื่อนน่ะ
อือฮึ
จูดใหม่เบิดเลย
จืดจ้ะ
เออ
จืดเช้านี่จืดลงมา
โดย ค่อยๆเฮ็ดเด้อระวังล้มเด้อ <laughs> เอาผ้าเจ้าเนาะทำผัดอันนั้น ไปกะบ่ติแต่ไปพี่น้องไอ้คนก็เอาโลด บ่ติแต่ย่างออกจากกองพื้น ขบวนเพิ่นก็เมื่อย พักผ่อนบ่ เออ ได้ได้แล้วบ่สองรถนะ
สิได้อยู่ประมาณโหลดปลายป้าเมื่อยเลย
อืมเมื่อยพักผ่อนก่อนเนาะแต่น้อยก่อน
แม่น ป้ายังทันได้กินข้าวกับบ่ได้
เฮาคือกันแหละพามาแต่เช้าๆพื้นเฮาบ่อันนี้นะ
แม่น
เออ
พุ่นพื้นป้ากองพุ่น
บ่ อยู่พุ่นพี่น้อง
แล้วก็ไปพุ่น
เก็บย้ายกันไปอยู่เนาะย้ายไว้อยู่
นี่จะไปหาเฉพาะโหลดมาครับ
มีแต่หาเพื่อโลดมันแก่มาครับหันแล้วบัดนี้ พื้นประบนเพิ่นพี่น้องทางนี้กะเนาะกล้องอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ พื้นประบนแล้วก็พื้นน้องลาตีอันนี้พื้นประบนเพิ่นเนาะเด็กพื้นน้องลาตีโดนยาวๆนี่ ก็ต้องเลยตัดอีกเลยนี่ เมื่อยคักอันนี้มานี่ เพิ่นจูดนะพี่น้องควันๆอยู่แบบนั้นเลยเนาะ อ่าดีตัว ได้รถหนึ่งก็เอานั่นเมื่อย อืม ไม่เท่าเพิ่นว่ายังบ่ทันเมื่อยพี่น้องเอ้ยบ้าที่โต ขากอันนี้เนาะ <laughs> ฮ่า
ในเมื่อนั้นแหละ
ตัดแล้วแล้วก็มาพักผ่อนพี่น้องต้นเก็บนะบ่ได้บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ มันอันแดดโพดเลยเลยว่าเอ้ยถ่ายจับเอาก่อนนะ
ทีนี้ มีผ้ามือก็ย่าแล้วมือแหละ
ไอ้ก็บ่เป็นได้น้องละตีก็จะเก็บพื้นแน่ <coughs> บ่จะจับกล้องแน่
ก็เลยปะไว้บัดทานเก็บแล้วยังจังท้ายว่ะ ไม่เท่าเพิ่นก็ตัดเอาพี่น้องเด้อ
ทางชัดทางเอ้ยพูด
เมื่อยแห้งมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่ไหวเนาะ เพราะว่าเฮาอันบ่ได้กินข้าวหั้นนะได้รถหนึ่งนี่ก็ถือว่าเออ พอแล้วแหละเนาะแห้งผู้เดียว สะอ้อนไหมพี่น้องเพิ่นตัดป้าแบบ เพิ่นจูดหั้นนะ
เพิ่นยังเอาเอาคือลงอยู่ได้
เออ
เพิ่นคือลงเบื้องนี้อีก
ยังสิเอาลงอยู่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดกว้างกว้างเนาะผู้ทางในผู้แม่นเบิดเลย
แล้วเบิกไปอีกแล้ว
แบบ เพิ่นจักสิว่าฮอดไสเนาะทางน่ะบ่ได้เคยขี่รถเข้าไป ไม้ใหญ่เนี่ยนี่บ่อืดเนาะคะแนน เฮาตัดได้แล้วก็เฮามีจักรเลื่อยก็ได้พี่น้องดึงสองคนนี่
ก็ได้ค่ะ
แม่เฒ่าข้ามเพิ่นก็ตัดอันดึงผู้เดียวเพิ่นเนาะเลื่อยด้ามเดียวเพิ่นอันนี้ก็ไม้น้องราตรีเบิดแหละอันนี้ กองไว้ในนี่ เมื่อยเมื่อยก็กินน้ำกินข้าวก่อนเด้อแม่เฒ่าเด้อ เอาเอาข้าวมากินอยู่บ่
โอ้ยเอาข้าวมาปั้นนึงค่ะ
เออกินพอห้องท้อง <laughs> เหมือนเมื่อยแล้วจังกินใหม่ เพิ่นเอาข้าวมากินอยู่
อันลูกค้าไม่เท่าไม่ตู้ค้ำอยู่โดนหลายได้ไม่ตู้คม
อืม
เป็นลมได้มันแดด นั่นดี
<laughs> อยู่อยู่โดนหลายสิเป็นลมแล้วติ <laughs> เฮาก็สิบ่ไหวเลยนะบ่ว่าแม่เฒ่าก็อย่าดอก <laughs> เฮาก็สิบ่รอดเลยนี่
โอ้ขึ้นเมื่อแล้วไปดิ้นโลดนะ
เออ
ท่านนี้นะ
เจ้าเจ้าก็บ่เอายาน่ะมานำเนาะเอายามาใส่กระตาแล้วก็ส่งกินถ้าว่าเมื่อย
แล้วก็ไปซื้อยาดม
อันนั้น ไม่ได้กิน
ซื้อเอาอันบ่เอามากินน่ะดีได
ว่าจะน้อยก็เมื่อไรให้น้องละตีไปนำเฉพาะโหลดก่อน
อืม
ทีนั้น เมื่อนั้นทีลายก็เจ็บท้องเจ็บมันนี่นี่
เออ
เจ็บคนละหาสอบ
เหนื่อยฮะแล้วเนาะ
ห้าวท้องนั่น
เฮาเฮาแห้งบ่อยากอันนั้นปานใดแน่มันแห้งเฮ็ดให้อันนั้นอือ อืม
มึง มึงที่ไหนฮุกกับเจ้านะ
ตัดพี่น้องเพิ่นก็ได้ ไม่เพิ่น
ไว้นั่นแล้วของป้าก็ช่องอันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะ
เวลาเอาขึ้นรถของเฮาเหรอทำไมถามไว้แม่นบ่
เออ
เออ
ของเฮาบ่
ก็แม่แต่
เห็นว่าบ่บ่แม่นของเฮา
โน่ มันเขาเขาเดินนั่น
นั่งอยู่เพิ่นแห้งเมื่อยว่ะ อันนี้ของเจ้าบ่ หรือของเฮา
อืม ของเจ้า
เออ เฮาก็บ่จื้อเพิ่นใหม่เจ้าของเด้
นี่ก็แม่ล่ะ
แม่นบ่
อ่า นี่ก็แม่น แต่คุณแบบแม่ละอันนี้ มันได้ยี่ล้อรถหนึ่งทีฮะ
ได้แล้วอยู่ผูกกับมี
คุณก็นี่
มันได้หัดท้องด้ได้รถไฟไปแล้ว
เออ
เหลือบ่จ้ะ แบบมันมันยาวกว่าไหมคะเออยาวแล้วนะ ยาว อันนี้ของเฮาบ่หรือของเจ้าอีกเลย
เออ
เดินนี่ อันนี้
น้อยนั่นแม่ล่ะ
ของเฮาเบิดเนาะของเจ้ามีแต่เบิ่งนี่เนาะ
เออก็เบิ่งนั่นแหละ
บ่ได้ ได้บ่ มาห้องหมา นี่ไปตัดเลย
ย่างเลย
มันบ่ไหวเลยค่ะ
อยากจะพูดนะ
หันใจหอบเลย ปล่อยตัดนะ ฝาดเป็นมือ โอ้ยมันบบุดจะพ่อนางบ่ได้เลย
รู้ได้
เด้ เนาะ
หน้าเขาตัดแล้วถึงไหน
บอก
อืม
มันกินได้อะไรแบบนี้
มีได้ เพิ่งมันมีได้ตัดเอาเพิ่งไง
ที่ได้ เอาบ่ได้ใช่
ได้อะไรไม่ได้
เอาก็
ตัดตัวนี้ก่อน เนี่ยตัด
เอาตัดเอาเลย
มันจะตัดตรงนี้
เอาตอกใหม่เขาอันนี้ที่เธอ ใหม่มันยายกันอยู่ก็เลยตอกไว้ก่อน
เออชอบชอบ
เขาก็ ผูไม่เท้าเพิ่นนะ ฮ่าพี่น้องเอ้ย เก็บใหม่ต่อไปหมองเดียวกันก่อนเนาะ เอาไว้ว่าเป็นที่เป็นทาง รถน้องลาตีก็เอาเข้ามาในเลยแดดแดด บ่มีหมองจอดเนาะ อันนี้ก็แม่นนี่เลย ห่อนคักเลย เดี๋ยวเก็บตัวนี้มาก่อนเนาะ มันไกลกันโพด
ไปหาที่ไหน ไม่ได้ชอบนะ
พวกพวกเฮานะมันยายกันโพด
ได้แล้ว
หมองละหน่อย
ได้อยู่มาแก้ก็พ่อมาได้อยู่ดอกทีเออ
เออ
ได้แล้วลูก
ได้อยู่ ทางเข้าเมื่อยแหละ ถ้าว่าคนขึ้นรถไฟอีกโอ้ยพอดีเลย เป็นลมเลย เอาซะ
อ่า
เนี่ย
ฮะ นี่เขาเด้อ มือมือดำมือแดงก็ย่า
กิน กินด้วยเจ้านะ
กินเลยที มาไหมเฮ้ย
เอาเมื่อยเขากินบ่ลงหรอก
เออโยมไปน้ำอยู่พ่ออุ้มท้อง
เมื่อยมันกินบ่ลง อันนี้ค่ะตอนเอาออกมาเอาออกได้เวลาอุ้มแบบบ่ไหว เออมีภัยอยู่อย่าแหละไฟไว้นี่แหละ
นั่นแหละ
ถ้าบ่หัวมันมีภัย เอาก่อน ต้อมไว้ ต้อมไว้หมองเดียวกันพี่น้องเอ้ยเด้ ฮะ ของเฮาโดดยาวๆนะ แม่น เฮ้อพี่น้อง ไม่เฒ่ามันก็กินข้าวอันนี้ปั่นข้าวมากิน
มือก็ได้
อืมมือกระดำอย่าแหละ กินไม่เฒ่าไว้พักผ่อนเด้อเจ้ากันเด้อ
หา จับก็กิน
เมื่อยก็พักผ่อนก่อน เอาพี่น้องไว้เนาะเดี๋ยวคลิปนี้น้องราตรีก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องค่ะพบพ้อคลิปหน้าเนาะ มื้อนี้ก็มาป่ามาดงคือเก่าพี่น้องมาเก็บพื้น อ้ามื้อนี้ มื้อนี้โพดหลายพี่น้องมื้อนี้เมื่อยเนาะว่าแบบอันนั้นเลย เป็นน้ำบริกินข้าวมาหั่นแหละ ได้รถหนึ่งแหละ เอาคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี